ค่ะเป็นการแสดงชุดที่ 4 แล้วนะคะ การแสดงชุดฟ้อนอวยพรบายศรีเอิ้นขวัญหมู่เฮานั่นเองนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้ค่ะเป็นการแสดงของภาคอีสาน ซึ่งใช้ในพิธีบายศรีสู่ขวัญหรือว่าเชิญขวัญในการต้อนรับแขกเมืองหรือแขกสำคัญนะคะ ซึ่งเป็นแขกที่มีเกียรติหรือว่าแขกผู้ใหญ่จากต่างถิ่น ชาวอีสานก็จะมีการจัดต้อนรับโดยจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ โดยที่จะนำใบตองมาเย็บเป็นบายศรีอย่างสวยงาม ประดับด้วยดอกไม้และเครื่องหอมค่ะ มีด้ายสายสิญจน์สำหรับผูกข้อมือนะคะ ซึ่งก็จะไว้ให้สำหรับผู้เฒ่าหรือผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิเป็นผู้ผูกข้อมือนั่นเองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยที่จะมีพานบายศรีหรือว่าที่เรียกว่าพาขวัญนะคะ และมีพราหมณ์หรือผู้เฒ่าเป็นผู้ทำพิธีเรียกขวัญตามท่วงทำนองของชาวบ้าน ในคำเรียกขวัญนั้นก็จะมีทั้งคาถาที่เป็นภาษาบาลีนะคะ และคำเรียกขวัญภาษาถิ่นหรือว่าที่เรียกว่าสูตรขวัญค่ะ ซึ่งคำว่าสูตรขวัญนั้นยากแก่การเข้าใจของผู้มาเยือน จึงได้มีการทำชุดระบำบายศรีขึ้นนะคะ เพื่อให้คนต่างถิ่นได้เข้าใจ เนื่องจากมีคำร้องและภาษาที่เข้าใจง่ายนั่นเองค่ะ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญชมพบกับชุดการแสดงฟ้อนอวยพรบายศรีเอิ้นขวัญหมู่เฮาได้เลยค่ะ
สีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษ สุรเดชเดโช สุขมังคโลลำเลิศสุขิตล้วนขึ้นที่ระวัสัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโทษหายอย่ามาพาน ม่านหายอย่ามาพา ให้มีอายุ วรรณะสุขัง พลัง มาเด้อขวัญเอ้ย
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันล้านนา นายนา หอมมาลาขจร เอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ หอมเอ้ยหอมกลิ่นแก้วดวงมณินกลีบฟ้า ยามเมื่อลมผ่าน อบอวลหอมหวนจริงแล้ว วาระแสนยินดี เปล่งปลีกมลดวงแก้ว ขออำนวยพรชัยแล้ว ส่งแนวมิ่งนี้กมล สุขมงคล บันดลบันดาลพรชัย ให้สุขเกษมเปรมใจ ก้าวไปในทางที่ดี อันชื่อเสียงกึกก้อง ไปทั่วท้องธรณี ผู้คนชื่นชมยินดี เมตตาปราณีทุกยาม ขอส่งพรงามกราบกรานเทพไทยเบื้องบน อมรินทร์ดล ให้สมมุ่งมาดมโนนัย ขอคุณพระศรีรัตนาสามแก้วดวงใจ อารักษ์และบังป้องภัย ร่มเย็นทั้งกายและใจ ขอน้อมอวยพรชัย เนื่องในวาระพิธี ย่อคุณความดี ประดับไว้ในผืนดินไทย ใสเย็นดังน้ำ งดงามละมุนละไม อวยพรน้อมสัญญาใจ ขอให้พิพัฒน์สวัสดี
เป็นยังไงคะ 3 ขวบของเรานะคะ โอ้โห เชิญพานบายศรีมาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านเลย